ใครที่มีปัญหาเรื่องเครื่องซักผ้าฝาหน้าเปิดไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าปั่นไปแล้วแล้วมันเปิดไม่ได้เนี่ย อย่างเครื่องเนี้ยฝาเปิดมันก็จะหักด้วยความที่อายุมันก็เยอะแล้ว ของเราจะเป็นรุ่นนี้นะ Electrolux เนี่ยนะคะ เเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าถ้าเกิดเกิดเหตุ ฉุกเฉินขึ้นมาก็คือว่าเอาเครื่องใส่ไปแล้วเอาผ้าใส่ไปแล้วทำงานอยู่ แล้วพอคราวนี้ เปิดฝาไม่ได้วิธีแก้จะต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมาทำกัน อ่ะ วิธีการนะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้เราเราซักผ้าอยู่แล้วอยู่ดีๆเนี่ย มันเปิดไม่ได้นะคะ เกิดเหตุอย่างเงี้ยตรงคันโยกมันหักหรือว่ามันเสียเนี่ยจะทำให้ดูชัดๆเลยนะคะ ชัดๆเลยนะก็คือผูกไปเลย อันนี้คือล็อกแล้วนะ ล็อกแล้วนะ วิธีแก้ทำยังไง ให้หาเชือก หาเชือกที่เรารู้สึกว่า มันแข็งแรงมันยาวมันเหนียวนะคะ เอาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปตรงร่อง นะคะ จะบอกว่าท่ามันจะโหดนิดนึงนะ ด้วยความที่ว่า เออ เราต้องดึง เราต้องดึง ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้แรง อันนี้เราต้องใช้แรงนะ บอกไว้เลย เนี่ย แล้วก็ดึง โอเค ออกแล้ว นะคะ อันนี้เกิดเหตุฉุกเฉินนะ แต่ถ้าไม่ได้ฉุกเฉินอะไรก็ซื้อใหม่เถอะนะคะ อันนี้ให้ดูเฉยๆว่าเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถ สามารถเปิดได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งช่างนะคะ ย้ำอีกทีว่าเอาเชือกใส่เข้าไปแล้วก็ดึงเพื่อที่จะ ไปเอาสลักตรงเนี้ย เห็นไหมคะ ตรงเนี้ย ให้มันง้างออกมามันก็จะเปิดได้ โอเคนะคะ